สวัสดีค่ะจี้นะคะกันกมลสังสุวรรณค่ะเป็นเจ้าของเพจ Hoodie Birdie ค่ะ
สโลแกนของร้านค่ะ
คิดถึงนกแก้วคิดถึง Hoodie Birdie ค่ะ
ทำสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรคะ
เป็นชุดนกแก้วค่ะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำชุดนกค่ะ
จี้ก็เป็นหนึ่งคนที่รักการเลี้ยงนก แล้วเราก็ได้ไปเดินงานสัตว์ต่างๆค่ะมีชุดน้องหมาน้องแมวใส่น่ารักเราก็อยากจะ นำมาพัฒนาให้กับลูกเราได้ใส่บ้างแล้วจี้ก็เรียนจบด้านแฟชั่นมาด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ส่งออกต่างประเทศทั่วโลกเป็นเจ้าแรกของประเทศค่ะ
ทำไมทำชุดนกคะแล้วเรามีแบบ pattern ยังไงบ้าง
คืออะไรที่เราอยากทำเราทำก่อนเราจะได้เป็นผู้นำก่อน pattern ดูจากโครงสร้างของนกเลยค่ะเรามองเหมือนชุดคนนะคะที่มีเสื้อกล้าม เอาแขนออกนกเขาก็มีปีกเราก็เลยเอาตรงนั้นเป็นส่วนเว้าทรงเหมือนเสื้อกล้ามคนเลยค่ะก็คือนำมาประยุกต์ในการตัดชุดนกค่ะ
แล้วอย่างนี้เรามีกี่แบบกี่ไซส์กี่ขนาดคะ
เรามีมากกว่า30แบบค่ะไซส์ก็คือเราออกแบบตามสายพันธุ์นกแต่ละชนิดเลยค่ะสามารถสั่งตัดได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะเป็นผ้าที่ระบายอากาศสวมใส่สบายค่ะไม่ระคายเคืองต่อนกแก้วแน่นอนค่ะอย่างชุดนี้นะคะก็จะเป็นนกสายพันธุ์ Black-headed Kite ringneck นะคะ monk เป็นนกขนาดกลางไม่เล็กนะคะแล้วก็จะมีเป็นนกเป็นไซส์ อันนี้จะไซส์โตขึ้นมาหน่อยจะเป็นนกขนาดใหญ่ก็คือจะเป็นนก African Grey Eclectus แล้วก็นกกระตั้วค่ะแต่ชุดที่เป็น signature ของเราก็คือเป็นชุดทักซิโดค่ะก็จะเป็นชุดทักซิโดเลยเป็น signature ชุดแรกเลยค่ะที่ปล่อยขายก็จะเป็นชุดทักซิโดนี่ค่ะเป็นชุด signature ของเราเลยค่ะชุด
ทักซิโด
ทักซิโดนะคะเป็นชุดแรกของทางแบรนด์เลยค่ะที่เปิดขาย
การออกแบบอะคะ
การออกแบบก็จะเทรนที่ผ่านมาเลยนะคะโกโกวาค่ะดังมาก อันนี้น้องโกโกวาดังมากเลยนะคะก็ชุดนี้ก็ขายดีค่ะ แล้วก็อยากจะมีเป็นชุดตอนนี้โรงเรียนเปิดนะคะ ชุดนักเรียนค่ะ ชุดนักเรียนก็ไม่พลาดนะคะ ติดตุ๊กแกสามารถปรับขนาดได้ค่ะไม่ว่าจะอ้วนจะผอมก็คือสามารถปรับได้เลย แล้วก็คือเราทำออกแบบมาตอบโจทย์กับลูกค้าที่อยากจะพาน้องออกไปข้างนอกแต่กลัวว่าน้องจะหลุดหรือตกใจคือเราก็จะมีห่วงเกี่ยวสำหรับเกี่ยวสายเพื่อคล้องมือเกี่ยวที่ขาซึ่งเป็นอันตรายค่ะเป็นอันตรายต่อนกมากเวลานกตกใจเพราะว่าเวลานกบินจะเกิดแรงกระชากทำให้น้องได้รับบาดเจ็บส่วนขาได้เราก็เลยนำมาออกแบบตรงนี้ค่ะ
สินค้าที่เป็นนกแบบอื่นอีกคืออะไรคะ
เป็นดินปั้นค่ะเป็นดินปั้นญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นงาน handmade ทั้งหมดนะคะเป็นงานจะเป็นพวงกุญแจ นะคะแล้วก็จะมีเป็นโมเดลค่ะเป็นโมเดลจิ๋วๆน่ารักน่ารัก
ขั้นตอนการสั่งซื้อค่ะ
ขั้นตอนการสั่งซื้อนะคะก็ให้บอกชนิดของนกนะคะสายพันธุ์ของนกวัดรอบคอรอบตัวนะคะแจ้งได้เลยค่ะทางเพจเราก็จะสั่งตัดให้ค่ะ
ราคาเริ่มต้นค่ะ
ราคาเริ่มต้นนะคะ ไซส์เล็กจะอยู่ที่350 บาทค่ะไซส์ใหญ่จะอยู่ที่600 บาทแต่ถ้าเป็นออเดอร์สั่งตัดก็จะแล้วแต่ความยากง่ายค่ะยังไงก็ฝากร้าน Hoodie Birdie ชุดนกแก้วสวยงามไว้ด้วยนะคะใส่แล้วน้องๆน่ารักแน่นอนค่ะ